พบกับ yuyu Channel อีกแล้วค่ะ ลิงเดินอยู่ในป่า มีสัญชาตญาณล่าเหยื่อ แต่ใช้มือเปล่าไม่ได้ผล เมื่อหลายล้านปีก่อน ลิงเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่ง คือก้อนหิน แล้วพวกเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาจึงเริ่มลงมือทำโดยหยิบก้อนหินมาทุบกับอีกก้อนให้แตกเป็นขอบคม พวกเขาเริ่มใช้มือ ไม่ใช่แค่จับ แต่สร้างเปลี่ยนหินธรรมดาให้เป็นอาวุธ และใช้ในการล่าสัตว์ป่านำมาเป็นอาหารเพื่อความรอดของพวกเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของเครื่องมือก้าวแรกสู่การเป็นเจ้าโลกที่พวกเขาสามารถสร้างเครื่องมือหินเพื่อใช้ล่าสัตว์ และกลุ่มลิงกำลังร่วมมือกัน วางแผนล่าเหยื่อ สะท้อนถึงจุดเริ่มต้นของสัญชาตญาณนักล่าและการใช้เครื่องมือเพื่อความอยู่รอดของพวกเขาซึ่งเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ยุคแรกทั้งหมดนี้เริ่มจากอุ้งมือนี้